หนุ่มลูกครึ่งจีนฟิลิปปินส์ชื่อเวสลีย์โทมัสเจ้าของ YouTube ที่ชื่อว่า Where West ซึ่งมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 50,000 คน โดยตัวเขาเองได้แนะนำตัวเขาเองว่าเป็นลูกครึ่งจีนและฟิลิปปินส์ไปเติบโตในอเมริกา แต่ตอนนี้เขาได้ย้ายมาอยู่ที่โปแลนด์ ได้อัดคลิปพูดถึงประเทศไทยในหัวข้อที่ว่า เหตุผลที่คุณจะเกลียดในการที่จะต้องอาศัยอยู่ในประเทศไทย ซึ่งมีผู้เข้าชมคลิปนี้กว่า 100,000 วิว และได้บรรยายความใต้คลิปนี้เอาไว้ว่า ในวิดีโอนี้ผมจะแบ่งปันความคิดเห็นที่แท้จริงของผมว่าทำไมผมถึงไม่เลือกที่จะอาศัยอยู่ในประเทศไทย มีอุปสรรคและข้อเสียหลายประการที่ทำให้การใช้ชีวิตที่นี่ไม่เหมาะกับผม แต่เราลองมาฟังสิ่งที่เขาพูดกันก่อนดีกว่าครับ โดยในคลิปเขาได้บรรยายว่า เมื่อเร็วๆนี้ประเทศไทยได้รับการกล่าวขวัญถึงอย่างมากว่า เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดสำหรับ digital nomad และชาวต่างชาติที่ต้องการอาศัยอยู่ในประเทศไทย มีผู้สร้างคลิปซึ่งมีเนื้อหาจำนวนมากที่กล่าวว่าประเทศไทยชีวิตที่นั่นดีมาก ดีกว่าในสหรัฐอเมริกา ผู้สร้างเนื้อหาเหล่านี้พูดความจริงหรือเปล่า หรือแค่ขายความฝันลมๆแล้งๆ ผมชื่อเวส เมื่อปีที่แล้ว ผมได้รับโอกาสไปใช้ชีวิตในประเทศไทย และมันเป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่งจริงๆ อย่างไรก็ตาม เป็นเรื่องยากมากสำหรับผม ที่จะพิจารณาเรื่องนี้สำหรับการใช้ชีวิตในระยะยาว ผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก่อนที่จะพูดถึงข้อเสีย ผมอยากพูดถึงข้อดีก่อน ข้อดีในการใช้ชีวิตในประเทศไทย ผมคิดว่าสิ่งแรกที่คุณต้องพูดถึงก็คือค่าครองชีพในการใช้ชีวิตในประเทศไทยนั้นถูกมากๆ ผมคิดว่าค่าใช้จ่ายในการอยู่ในประเทศไทยนั้น ดัชนีการอยู่อาศัยแสดงให้เห็นว่า ราคาถูกกว่าค่าเช่าในสหรัฐถึง 55% ซึ่งคุณจ่ายเงินเพียงแค่ 300 ถึง 1,000 เหรียญสหรัฐ หรือมากกว่านั้น หากคุณต้องการได้ที่อยู่อาศัยที่ดีและหรูจริงๆ อาหารไทยที่นี่ก็อร่อยอย่างไม่ต้องสงสัย ผมขอพูดได้เลยว่า เป็นหนึ่งในที่อยู่อาศัยที่ดีที่สุดของโลก ประเทศไทยมีศูนย์อาหารขนาดใหญ่ ที่มีอาหารมากมาย มีตัวเลือกมากมาย ตั้งแต่ตามท้องถนนไปจนถึงศูนย์อาหารในห้างสรรพสินค้า หากคุณชอบอาหารเอเชียเหมือนผม ไม่ว่าจะอาหารจีน ญี่ปุ่น เกาหลี ไทย เวียดนาม พวกเขามีทุกอย่างในราคาที่ไม่แพงเลย คนไทยเป็นกลุ่มคนที่ใจดีที่สุดที่คุณเคยพบเจอ มันอยู่ในวัฒนธรรมของพวกเขา พวกเขามีความเป็นกันเองมาก ทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายจริงๆ รากเหง้าของพุทธศาสนาได้ส่งเสริมวิถีชีวิตที่สงบสุขอย่างแท้จริง ซึ่งการต้อนรับชาวต่างชาติ โดยรวมแล้วเมืองไทยเป็นสังคมที่ปลอดภัยมาก จังหวัดเชียงใหม่เป็นเมืองที่ปลอดภัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และคุณจะได้สัมผัสถึงรากเหง้าของพุทธศาสนาจริงๆ ที่ส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งสันติภาพนี้ และเมื่อคุณเดินไปที่ไหนก็ตามในประเทศไทย ผมไม่กลัวเลยว่าจะมีใครมาขโมยของของผม หรือจะทำอะไรก็ตาม แต่ถ้าคุณชอบชายหาด ชอบทะเล และอากาศร้อนชื้น มีสถานที่สวยงามมากมาย ให้ไปเที่ยวในประเทศไทย ผมยังมีโอกาสได้ฝึกมวยไทย ตอนที่ผมไปอยู่ที่นั่น ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่งจริงๆ ผมเคยฝึกศิลปะป้องกันตัวแบบอื่นมาก่อน แต่มวยไทยเป็นประสบการณ์ที่เข้มข้นกว่าอย่างแน่นอน และการได้ชมการต่อสู้มวยไทยในชีวิตจริง เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม ผมยังชอบการนวดด้วย และคุณสามารถเลือกการนวดได้ทุกประเภท การนวดตัวแบบปกติ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ 15 เหรียญ คุณยังสามารถใช้บริการนวดแบบพิเศษ เช่น นวดกระษัย ซึ่งไม่ใช่การนวดเพื่อเซ็ก ลองค้นหาดู ผมรู้สึกดีขึ้นจริงๆ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ดีที่สุดที่ผมไปเยี่ยมชม แต่การอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งสำหรับผม ปัญหาหลักของประเทศไทยคือโครงสร้างพื้นฐาน ไม่มีระบบขนส่งสาธารณะที่ดี แน่นอนว่ากรุงเทพมีทั้งรถไฟฟ้าและรถไฟใต้ดิน แต่ก็ไม่ครอบคลุมเท่ากับระบบไฟฟ้าใต้ดินบางแห่งในยุโรป ตัวอย่างเช่น คุณสามารถเรียกแกร็บได้ทุกที่ซึ่งราคาถูก โดยส่วนตัวแล้วผมชอบมอเตอร์ไซค์มาก การนั่งแท็กซี่ที่ใช้เวลามากกว่า 30-40 นาที อาจจะรู้สึกไม่สะดวกสบายนัก ในกรุงเทพการจราจรค่อนข้างจะวุ่นวายมาก ผมคิดว่าเวียดนามมีการจราจรที่แย่ที่สุดในโลก แต่การจราจรในกรุงเทพก็ค่อนข้างแย่เช่นกัน โดยทั่วไปมันค่อนข้างสกปรก ผมคิดว่าสามารถใช้คำนี้ได้กับทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ ทั้งฟิลิปปินส์ เวียดนาม ผมมักจะหายใจลำบากมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะมีมลพิษทางอากาศ อากาศชื้น ก๊าซ และฝุ่น PM 2.5 สิ่งต่างๆเหล่านี้รวมกัน คุณจะต้องพบกับช่วงเวลาที่เลวร้าย ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณอาจมองข้ามไป คือไม่มีน้ำประปาที่สามารถดื่มได้ แม้แต่ในประเทศโคลัมเบีย และในสถานที่ส่วนใหญ่ คุณสามารถดื่มน้ำประปาได้ แต่ในประเทศไทย คุณจะต้องซื้อน้ำดื่มจำนวนมาก การเดินทางไม่สามารถเดินได้ ต้องใช้รถยนต์และมอเตอร์ไซค์เป็นหลัก คุณต้องการไปที่ใดที่หนึ่ง คุณจะต้องเรียกแกร็บตลอดเวลา การเดินทางไปยังเมืองต่างๆนั้น เดินทางได้ด้วยรถบัส แต่คุณจะต้องนั่งเครื่องบินเป็นหลัก ไม่มีตัวเลือกรถไฟดีๆมากนักเหมือนที่ยุโรป และโดยทั่วไปมีคนพลุกพล่านมาก มีเสียงดังมาก ผมคิดว่าที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นเงียบสงบกว่ามาก แต่เมืองชายหาดอย่างพัทยา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพนั้น วุ่นวายมากสำหรับผม ผมไม่สามารถทนสภาพแวดล้อมแบบนั้นได้จริงๆ ผมคิดว่าสิ่งที่หลายๆคนมองข้ามก็คือ ความแตกต่างทางวัฒนธรรม ผมเป็นคนเอเชีย และผมรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกในเมืองไทย บางทีไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้สึกแบบนี้ แต่นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมต้องต่อสู้ดิ้นรนอย่างมาก ในโคลัมเบีย ผมพูดภาษาละตินได้ ผมกลมกลืนไปกับวัฒนธรรมได้ดี แต่หลังจากผ่านไปไม่กี่ปี ผมก็รู้ว่าผมจะไม่มีวันเป็นคนโคลัมเบียได้ และพวกเขามักจะปฏิบัติกับผมเหมือนเป็นคนนอก ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับทุกคน เนื่องจากโดยทั่วไปแล้ว พวกเขาต้อนรับและยอมรับผู้คนและวัฒนธรรมอื่นๆ ไม่ว่าคุณจะไม่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของคนไทย และเป็นที่ยอมรับอย่างแท้จริงว่าเป็นคนของพวกเขา ผมเป็นลูกครึ่งจีนฟิลิปปินส์ แต่วัฒนธรรมของผมหลายอย่างนั้น ใกล้เคียงกับวัฒนธรรมเอเชียตะวันออกมากกว่าวัฒนธรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างไรก็ตาม ผมต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องดีที่ได้อยู่ท่ามกลางผู้คนที่ดูเหมือนผม ชาวเอเชียโดยทั่วไปแล้ว เราต่างมีหน้าตาเหมือนกัน ผมสามารถกลมกลืนเข้ากับที่นั่นได้ค่อนข้างดี อย่างน้อยก็ในทางกายภาพ แต่ผมรู้สึกว่าในเชิงวัฒนธรรม ผมจะเป็นคนนอกอยู่เสมอ คนนอกไม่ว่าอยู่ที่ไหนในโลก และผมคิดว่านี่คือปัญหา ผมคิดว่าในระยะยาวแล้ว การลงหลักปักฐานในประเทศโลกตะวันตก น่าจะดีกว่าสำหรับผม ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงรักโปแลนด์มาก อาจมีมากมายคนในกรุงเทพที่พูดภาษาอังกฤษ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษจริงๆ ผมคิดว่าถ้าคุณลองค้นหาทางออนไลน์ พวกเขาจะบอกว่า 20% ของประชากรพูดภาษาอังกฤษ คนเหล่านี้ส่วนใหญ่รู้แค่ประโยคพื้นฐานเพื่อเอาใจนักท่องเที่ยวเท่านั้น หากคุณกำลังคิดจะอาศัยอยู่ที่นั่นระยะยาว ผมรู้สึกว่าคุณจะต้องเรียนรู้ภาษา และคนไทยก็ประสบปัญหาเดียวกัน ในฐานะคนโปแลนด์ ทั้งสองภาษาเป็นภาษาเฉพาะกลุ่มที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เมื่ออยู่นอกประเทศของพวกเขา ผมคิดว่าการจะได้สัมผัสประสบการณ์ของประเทศนั้นๆ อย่างเต็มรูปแบบนั้นยากจริงๆ หากคุณไม่พูดภาษาถิ่นนั้น ผมอยากเรียนภาษาสเปนจริงๆ เพราะว่ามันเป็นภาษาที่มีประโยชน์มาก คุณสามารถเดินทางไปทั่วอเมริกาใต้ได้ ขอบคุณพระเจ้าที่ประเทศต่างๆ มากมายในยุโรปสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ นอกเหนือจากภาษาบ้านเกิดของพวกเขาแล้ว แต่ในสถานที่เช่น ยูเครน หรือละตินอเมริกา ไทย เวียดนาม ผู้คนที่นี่ยังไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้จริง นี่คือปัญหาหลักประการหนึ่ง ที่ผมมีกับผู้สร้างคอนเทนต์ในประเทศไทย พวกเขาไม่เคยพูดถึงอุปสรรคด้านภาษา และผู้คนจำนวนมากที่อาศัยอยู่ที่นั่น ไม่ได้พยายามเรียนรู้ภาษาด้วยซ้ำ ดังนั้นคุณจึงมองแบบผิวเผินว่า การใช้ชีวิตที่นั่นเป็นอย่างไร คุณสามารถโต้ตอบกับประชากรได้เพียง 10% เท่านั้น บางทีมันอาจจะดีถ้าคุณอยู่ที่นั่นเพียงไม่กี่เดือน หรือในความคิดของผม คุณแค่ต้องการเกษียณอายุที่นั่น ถ้าผมวางแผนที่จะอยู่ที่ใดที่หนึ่งเป็นเวลานาน ผมต้องการที่จะเรียนรู้ภาษาและปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมในที่สุด และหนึ่งในแรงดึงดูดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยก็คือ การท่องเที่ยวทางเพศ คล้ายกับโคลอมเบียมาก แต่ไม่เหมือนโคลอมเบีย ประเทศไทยยังดึงดูดนักท่องเที่ยวทุกประเภทอีกด้วย มีครอบครัวจำนวนมากไปพักร้อนที่นั่น คุณมี backpacker และ digital nomad จำนวนมาก มีผู้ชายจำนวนมากที่ไปที่นั่นเพื่อการท่องเที่ยวทางเพศ และสิ่งนี้พบมากที่สุดในเมืองอย่างกรุงเทพและพัทยา ผมแค่ไม่ชอบอาศัยอยู่ในประเทศที่การท่องเที่ยวทางเพศเป็นจุดดึงดูดหลักอย่างหนึ่ง เพราะผมรู้สึกว่ามันดึงดูดคนประเภทหนึ่งได้ โดยทั่วไปแล้ว ผมไม่ชอบที่จะเกี่ยวข้องกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะผมเป็นคนเอเชีย ผมรู้สึกแบบหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะผมมองเขาเป็นคนเอเชียแบบผมนั่นเอง นอกจากนี้ผมไม่คิดว่าผู้หญิงไทยจะน่าดึงดูดเป็นพิเศษ พูดตามตรง สำหรับผมแล้ว สาวเวียดนามเป็นผู้หญิงเอเชียที่สวยที่สุดในโลก การหาความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยาวนานเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผม แต่ประเทศไทยดูเหมือนไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนัก ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการนอกใจสูงที่สุดในโลก และผู้หญิงก็สนุกสนานมากในการออกไปเที่ยวด้วย แต่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างหายาก ที่คนจะอ้างว่าสาวไทยเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในโลกที่จะแต่งงานด้วย บางทีคุณอาจพิสูจน์ทำให้ผมคิดผิดก็ได้ แต่นั่นเป็นเพียงสิ่งที่ผมเคยได้ยินมา เป็นเพียงความชอบส่วนตัว และผมไม่ชอบอากาศร้อนชื้นแบบเขตร้อน ผมชอบอากาศหนาว ผมชอบแบบ0 องศามากกว่า 30 องศาในทุกๆวันของสัปดาห์ เดือนแรกของผมในประเทศไทยนั้นยากลำบากมาก เพราะผมต้องปรับตัวกับความร้อนและความชื้น และผมยังประสบปัญหาผิวหนังมากมายเมื่อเปิดเครื่องปรับอากาศตลอดเวลา ซึ่งทำให้คุณรู้สึกไม่สบายอีกด้วย ปัญหาของฤดูไฟป่าในสถานที่ต่างๆ เช่นเชียงใหม่ อากาศที่จะหายใจลำบากถึง 4-5 เดือนต่อปี เนื่องจากมีควันและมลพิษในอากาศ เชียงใหม่เป็นเมืองเดียวที่ผมคิดว่าจะอาศัยอยู่ได้ในระยะยาว เพราะว่าเหมาะกับความรู้สึกและสิ่งที่ผมกำลังมองหา ผมคิดว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ชิลเกินไป และมาทำให้ผมสูญเสียแรงจูงใจที่จะทำงานและผลักดันตัวเอง ผมคิดว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ดีมากสำหรับการเกษียณอายุ แต่ถ้าคุณอายุ 20-30 ปี ประเทศไทยอาจไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุด ผมเองก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเติบโตได้มากขนาดนั้นในประเทศไทย ถ้าคุณมุ่งเน้นในการหาเงินและทำงาน มันอาจไม่ใช่สภาพแวดล้อมที่ดีที่สุด ผมชอบที่จะทำธุรกิจในสถานที่ที่ผมอาศัยอยู่ และดูเหมือนว่าจะไม่มีโอกาสทางธุรกิจใหญ่ๆมากนักในประเทศไทยขณะนี้ ผมรักประเทศไทยและอยากกลับไปที่นั่นอีก อย่างไรก็ตาม เวียดนามดีกว่ามากจากประสบการณ์ของผม พวกคุณเห็นด้วยหรือไม่ก็ตาม ก็จบไปนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนหนึ่งที่แสดงความคิดเห็นต่อประเทศไทย คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไร เห็นด้วยหรือไม่ก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ